ให้อย่างเดียวลูกให้อย่างเดียว เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมให้ออกไปไม่แผ่ให้ไปมันจะอั้นในตัวเอง บารมีก็อั้นกรรมก็อั้น
Không truyền đi chỉ có ở với bản thân,
ไม่มีขอบเขตเลยเอออย่าแค่นี้แค่นั้น
không có giới hạn đi, không giới hạn
โอเปียโนจี้สิ
không có giới hạn đi.
ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเออจะ ได้ไป
Đi theo cách không lấy, cả lấy, cả không lấy.
จะได้ไม่มีขอบเขตไปจริงๆ
Thế thì mới không có giới hạn.
ลูกก็ใช้เวลาที่มีอยู่เคลื่อนไหวก็แบฝ่ามือให้กับสรรพสิ่งไปเรื่อยให้มันออกลูก ไม่ งั้นถ้ามันอยู่กับตัวเองมันก็อั้น
Cho đi,
กรรม อั้นวิบาก
nó ở với bản thân thì nó tắc nghẽn,
อั้นบารมีอั้นอั้นหมด เลยก็
nó là vẫn cũng tắc nghẽn, nghiệp cũng tắc nghẽn.
ลำบาก พอให้ไปมันก็โล่งไป เอง
Nhưng mà cho đi thì nó rỗng ra,
โล่งๆ ไป ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนเดิม
vẫn đi theo cách không lấy, cả lấy, cả không lấy như cũ.
มันก็จะไม่มีขอบเขตไปกันเอ งเพราะจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่น
Nó sẽ tự
แหละ
mở từ không lấy, cả lấy, cả không lấy.
ที่มันมีขอบมีเขตก็ว่าตัวเอามันกำหนด เข้าไปนั่นแหละ
Nó có ranh giới, có xác định là bởi vì cái lấy nó xác định.
นะ มันก็เลยมีขอบมี เขต
Vì thế mà mới có ranh giới, giới
แค่นี้แค่นั้นแค่นั้น แค่นี้แค่ไหนแค่
giới hạn này, giới hạn nọ, giới hạn đó, giới hạn cái gì,
อะไรมันก็แค่อยู่นั่น
thì vẫn cứ giới hạn như vậy,
โอเปียนโอจี้นะ
không có giới hạn.
ยิ่งกว่าทุกสิ่งยิ่งกว่าทุกอย่างไป เลยโลก
Vượt ngoài mọi thứ, vượt ngoài mọi điều đi,
ยิ่งกว่าแม้กระทั่งตัวยิ่งกว่าเอง
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
จะได้ไม่มีขอบเขตล้าง ไป ไล่ล่องรอย
Như thế thì không có giới hạn, rửa đi, trống dấu vết, rửa đi trống không, rửa
ล้างไป ว่างล้างไป ใครช่วยก็ช่วยไป
giải tỏa giúp, giải thoát giúp luôn.
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปเลย โลกนั่นแหละ
Vượt ngoài không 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 ngay luôn đó,
เจิดจ้าดีนัก
chiếu sáng tốt lắm.
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไปยิ่ง กว่าโพร่งไม่
Vượt ngoài không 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 đi, vượt ngoài xuyên thoát không xuyên thoát đi,
โพร่งไป ยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่น ไปลูก
vượt ngoài tỉnh thức không tỉnh thức đi,
ยิ่งกว่าโพร่งไม่โพร่ง ไป
vượt ngoài xuyên thoát không xuyên thoát đi,
ไหม้ก็ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไป
không thì vượt ngoài không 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 đi,
นั่นแหละอูเปียนอูจี้
không có giới hạn.
ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวให้ลูก ถ้านิ่งๆลูกจะลำบากแล้วมันจะ
Chuyển động
อั้น
nếu mà tĩnh lặng ngay là khó khăn được.
เคลื่อนไหวไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้ว
Chuyển động theo cách không lấy và lấy và không lấy như cũ.
แหละเหมือนเดิม ตื่นไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอานั่นแหละ
Tỉnh thức theo cách không lấy và lấy và không lấy như cũ.
ลูกเหมือนเดิ ม ตื่นไปแบบไม่เอามันทั้ง เอาทั้ง ไม่เอาเหมือนเด
Tỉnh thức theo cách không lấy và lấy và không lấy như cũ.
ิม เปิดกว้างไปแบบไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละเหมือนเดิ
Mở rộng theo cách không lấy và lấy và không lấy như cũ.
ม ดำริไปด้วยลูกพอเปิดกว้างไปลูกก็ดำริไปด้วย
Tác ý
ไงไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
khi mà mở rộng ra thì
ไปด้วยกัน
không cả không cả không không.
เออนั่นแหละดำริไปด้วยมัน ก็ตามนั่นแหละ
Hãy tác ý,
ก็ดับล้างกันไป เองลูก
hãy tự dập tắt được.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วยกันเลยนี่ลูกก็ดำริไป
Không lấy và lấy cả
ไปพร้อมกับที่มันเปิดอยู่เนี่ย
đây là tác đồng thời cùng với mà nó mở rồi,
เออเดี๋ยวมันคลายช่วย หรือช่วย
bây giờ nó được giải tỏa giúp, giải thoát giúp tổng thể chung cùng với nhau.
ภาครวมไปด้วยกันเลย ดำริล้างดำริอย่าง เนี้ยไปไปด้วย
Tác ý rửa tác đi cùng nữa,
มันเป็นดำริที่มันล้างตัวดำริ เองไง
nó là tác ý mà rửa chính tác ý,
มันไม่วนเวียนหรอก เออมันไม่ใช่ดำริเอาดำริมันจะ
nó không luẩn quẩn,
เป็นดำริทิ้งดำริเองดำริไม่
nó không giống như là tác ý lấy.
เอาตัวดำริ
Đây là tác ý bỏ chính tác ý, tác ý rửa
เอง ดังนั้นมันไม่เป็นสังวัฏในตัว ดำริหรอก
như thế thì nó không thành luân hồi trong cái không luẩn quẩn,
มันไม่วนเวียน เพียงแต่ว่ามันเป็นสื่อแห่งการตรัสรู้ช่วยเท่านั้น
vì nó là cái sứ giả của sự giác ngộ giúp,
เอง เป็นเพียงแค่สื่อแห่งการตรัสรู้
thì mỗi là sứ giả của sự giác ngộ giúp,
ช่วย เป็นเพียงแค่ ดำริแห่ง การเป็นสื่อใครช่วยหรือช่วยไปด้วยกัน
thì mỗi là tác ý là sứ giả của sự giải tỏa giúp, giải thoát giúp cùng nhau.
ตรงเนี้ยมันคลายกรรมคลายบาปช่วยกันทั้งนั้นแหละ
Nó giải tỏa bớt nghiệp một hướng thôi
มันไม่ใช่ดูเฉยๆรู้เฉยๆนะ
Nó không giống như là biết thờ ơ, thấy thờ ơ.
นี่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่